ค่ะวันนี้กลับมาเจอกับมิวแล้วนะคะวันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำอาหารอินเดียนะคะเพื่อนๆนี่ไก่ นะจ๊ะ แล้วก็มิวเคยทำคลิปไปแล้วแหละนะคะนี่ เขาเรียกเหมือนแกงกะหรี่ไก่หรือเปล่าเนาะ นะคะ มิวก็จะเอาซอสเนี่ยนะคะมาผสมกันนะคะเพื่อนๆเนี่ย เครื่องปรุงไม่เยอะเลยมิวดูตาม YouTube นะคะมัน นี่ก็จะเป็นข้าวแบบนี้เนาะ เหลืออยู่2ถุงเป็นข้าวเม็ดยาวนะคะ เนี่ย เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะคะเพื่อนๆ ไปจ้า มาค่ะมาปรุงเครื่องกันนะคะนี่ก็คือไก่ที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าใครอยากได้ชิ้นใหญ่ก็หั่นเอาเลยเนาะ มิวก็จะใส่ผงปาปริก้าลงไปนะคะเพื่อนๆ ไม่มีผงมาซาล่านะคะมิวก็จะใส่ซอสมานั่นแหละแล้วก็โยเกิร์ตนะคะโยเกิร์ตใช้ของอะไรก็ได้นะ หมักไว้ประมาณ15นาทีนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะเดี๋ยวหมิวไม่มีน้ำมะนาวหมิวก็จะใส่น้ำส้มสายชูนะคะเพื่อนๆประมาณ2หมิวกะปริมาณเอานะ2ช้อน กะปริมาณเอานะคะ แล้วก็จะมีผงมาซาล่าเนาะ แต่เราไม่มีนะคะหมิวก็จะเอา อันที่ซอสเนี่ยแหละเนี่ย เห็นไหม นี่นะคะ เอาไปใส่ด้วยเนาะ แค่นี้เองนะคะหมักไว้เนาะ แล้วก็ใส่พริกไทยลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆ เขาเน้นเครื่องเทศเนาะ ใส่เกลือลงไปด้วย จะใส่เนยเนาะเพื่อนๆ ตามด้วยกระเทียมกับหอมหัวใหญ่นะคะ ต่อไปก็ตามด้วยไก่ที่เราหมักเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเลย สุกแล้วนะคะเราก็จะมาใส่ซอสนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ก็จะใส่ มีสองขวดเนาะก็จะใส่อย่างละครึ่งนะคะเพื่อนๆนี่ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆน่ากินมากเลย อันนี้ก็คือข้าว มาค่ะมาชิมกัน ไม่ใช่มาชิมหรอกมากินกัน มีขนมปังด้วย จานนี้ไม่ใช่ขนมปังที่แท้มาจากอินเดียนะ มันซื้อมามันก็เลยลองมา ข้าวเตาอบอันนั้นเป็นของเม็กซิกันอ่ะ อร่อย ร้อน เสียงจานเนาะต้องนั่งต้องนั่ง แต่งหน้าด้วยผักชีนะคะ โรย คำใหญ่มากอะ ก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ถ้าน้องๆเพื่อนๆคนไหนเพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยเนาะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย